ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ อาร์เนอร์เฮดโค้ชลิเวอร์พูลเองก็ได้รับการเสนอชื่อให้เข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมพรีเมียร์ลีกยอดเยี่ยมประจำเดือนเมษายน ผลงาน ห้า เกมในเดือนนี้ของหงส์แดงชนะ สี่ ครั้งเสมอ ศูนย์ ครั้ง แพ้ หนึ่ง ครั้ง จี ดี บวก หก นับว่าเป็นเดือนที่ยิ่งใหญ่สำหรับอาร์เนอร์และลิเวอร์พูลหลังจากที่เฮดโค้ชชาวดัตช์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในฤดูกาลแรกของเขาหลังจากชัยชนะเหนือท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้าต่อหนึ่ง ในเกมสุดท้ายของเดือนเมษายนนี้และนั่นทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่สองได้สำเร็จและคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ ได้ในที่สุด ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดเดือนนี้เริ่มต้นด้วยชัยชนะในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้เหนือเอเวอร์ตันและแม้จะแพ้ฟูแล่ม สามต่อสอง แต่ลิเวอร์พูลก็ฟื้นตัวกลับมาชนะใน สาม นัดถัดมาได้และยืนยันสถานะแชมป์ของพวกเขาได้สำเร็จและแน่นอนว่าอาร์เนอร์คือส่วนสำคัญที่พาทีมหงส์แดงผงาดในการเถลิงแชมป์พรีเมียร์ลีกหงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จหลังจากช่วยให้ลิเวอร์พูลเอาชนะคู่ปรับอย่างเอเวอร์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ แม็กอลิสเตอร์ก็ยิงประตูแรกได้สำเร็จในเกมที่พ่ายฟูแล่ม สามต่อสอง ลูกเตะมุมของเขาจ่ายบอลให้เฟอร์กิลฟันไดค์มงประตูชัยช่วงท้ายเกมเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ดและแข้งชาวอาร์เจนตินารายนี้ปิดฉากเดือนด้วยการทำประตูในเกมที่ชนะสเปอร์ ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งทำให้ทีมของเขาคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด Empire of the Kop รายงานว่าขอโทษด้วยนะดาวิน ฉันต้องการเก็บที่ตรงนี้เอาไว้ให้ซาลาห์ ฉันต้องการยืนเคียงข้างกับเขาในช่วงเวลาประวัติศาสตร์สำคัญแบบนี้ เป็นประโยคที่กัปตันเฟอร์กิลฟานไดใช้อธิบายผ่านทางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ช่วยแปลให้ดาวินนูนเยสเข้าใจในช่วงเวลาที่ผู้เล่นลิเวอร์พูลและเหล่าทีมงานสตาฟโค้ชกำลังร่วมกันตั้งแถวร้องเพลง You Will Never Walk Alone กับแฟนบอลบนอัฒจันทร์ซึ่งในจังหวะนั้นนูนเยสกำลังจะเดินเข้าไปยืนด้วยตรงพื้นที่ข้างฟานไดค์กับแม็กอลิสเตอร์แต่กัปตันปฏิเสธพื้นที่ตรงนี้เขาต้องการเก็บเอาไว้ให้โมซาลาห์ยืนด้วยและจากนั้นเขาก็ตะโกนเรียกซาลาห์มายืนใกล้ๆจากนั้นนูนเยสก็ยิ้มและเดินเข้าไปยืนข้างๆระหว่างแม็ค อัลลิสเตอร์กับหลุยส์ ดิอาซในที่สุด แกรี่เผยปะทะเด็กหงส์จังหวะออกจากสนามแกรี่เนวิลอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยว่าโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลล้อเลียนใส่อย่างหนักจนต้องสวนกลับในระหว่างเดินออกจากสนามหลังจบเกมที่แอนฟิลด์ หงส์แดงคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างเป็นทางการหลังเปิดบ้านถล่มสเปอร์ ห้าต่อหนึ่ง ซึ่งแกรี่ทำหน้าที่บรรยายเกมนี้ในสนามให้กับสกายสปอร์ตซึ่งทันทีที่หมดเวลาเจ้าตัวก็พุ่งออกจากสนามทันทีแต่ก็ไม่วายที่จะโดนแฟนบอลลิเวอร์พูลล้อเลียนใส่อย่างหนัก โดยปกติแล้วในช่วงท้ายเกมผมจะทำพอดแคสต์แต่ผมตัดสินใจออกจากสนามมันเริ่มจะตึงเครียดมากขึ้นตรงที่ผมอยู่แกรี่กล่าวใน อี พี ล่าสุดของ It's Called Soccer เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่ข้างๆผมและผมก็หยิบเป้ทันทีที่สิ้นเสียงนกหวีดซึ่งปกติปีเตอร์ดูรี่จะขวางผมแต่พวกเขาตกลงว่าผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไร ผมก็เลยสะพายเป้แล้ววิ่งตรงไปที่ทางเดินและชนทุกคนที่เข้ามาขวางอย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมไม่ได้จินตนาการไว้คือการฆาตกรรมจากคนที่อยู่ข้างนอกซึ่งผมสามารถที่จะด่าได้ผมเหวี่ยงใส่ สองถึงสาม คนเช่นกันหลายคนมีจิตใจที่ดีอย่างที่คุณนึกออกซึ่งเมื่อพวกเขามองเห็นพวกเขาก็เริ่มล้อเลียนผมทันที ฟานไดเปิดใจเจ็บหนักเมื่อ ห้า ปีก่อนคือจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเฟอร์กิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ยอมรับตอนที่ได้รับบาดเจ็บหนักเมื่อปี สองพันยี่สิบ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของตน ปราการหลังชาวดัตช์วัย สามสิบสาม ปีต้องพักรักษาตัวนานเกือบปีเนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักที่เอ็นไขว้หน้าหัวเข่า เอ ซี แอล หลังโดนจอร์แดนพิกฟอร์ดโกเอเวอร์ตันเข้าเสียบสกัดอย่างรุนแรงในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่กูดิสันพาร์คเมื่อ ห้า ปีก่อน สำหรับนักเตะส่วนใหญ่แล้วอาการบาดเจ็บดังกล่าวเปรียบเสมือนจุดต่ำสุดในอาชีพแต่สำหรับฟานไดค์กลายเป็นว่าเขาสามารถกลับมาแข็งแกร่งและช่วยหงแดงฟาดแชมป์ลีกสมัยที่สองในรอบ ห้า ปีได้อย่างยิ่งใหญ่ฟานไดค์เผยว่าอาการบาดเจ็บที่รุนแรงในครั้งนั้นทำให้ตนได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวและได้พักร่างกายรวมทั้งได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆจนสามารถกลับมาเรียกความแข็งแกร่งได้อีกครั้งมันเป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผมแน่นอนว่ามันยากมากโดยเฉพาะในด้านจิตใจมากกว่าเรื่องอื่น คุณนอนไม่หลับหลายคืนคุณต้องคอยถามตัวเองอยู่เรื่อยๆว่ามันเป็นยังไงต่อไปผมจะกลับมาเป็นนักเตะแบบเดิมหรือเปล่าแต่ในเรื่องของสภาพร่างกายผมคิดว่าเพราะคุณเป็นนักกีฬาคุณสามารถรับมือกับเรื่องแบบนี้ได้ มันก็แค่เออส่วนใหญ่ผมต้องทำกายภาพบำบัดโดยอยู่ห่างจากสโมสรซึ่งต้องไปที่ดูไบดังนั้นผมได้อยู่กับครอบครัวซึ่งเป็นเรื่องดีตลอดเจ็ดสัปดาห์ที่อยู่กับพวกเขาผมไม่เคยได้ทำแบบนั้นมันเป็นช่วงเวลาครอบครัวที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งที่ผมเคยมีมาแน่นอนว่าไม่มีใครอยากบาดเจ็บหนักแต่ตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คุ้มค่าอาการบาดเจ็บดังกล่าวมีโอกาสทำลายอาชีพนักเตะของฟานไดค์ได้เลยแต่กัปตันทีมชาวดัตช์สามารถกลับมาสู่ฟอร์มระดับโลกได้อีกครั้งอย่างไรก็ตามมีบางครั้งที่เจ้าตัวเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานโดยเฉพาะระหว่างซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ทำให้หลายคนมองว่ามาจากอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นฟานไดค์กล่าวต่อไปว่าทุกความผิดพลาดในแต่ละเกมมีหลายคนมักอ้างถึงอาการบาดเจ็บในครั้งนั้นผมรู้ว่าคุณสามารถทำหลายสิ่งได้ถูกต้องและทำพลาดแค่ครั้งเดียวโดยผู้คนจะโฟกัสไปที่เรื่องความผิดพลาดเท่านั้น เรื่องนี้อาจทำให้คุณสับสนและคุณเสียความมั่นใจ คุณรู้สึกกลัวที่จะทำผิดพลาด ความมั่นใจก็เหมือนดอกไม้ เจอเก้นคล็อปสอนผมเรื่องนี้ มันบอบบางและสามารถโดนทำลายได้ง่าย ดังนั้นผมรู้ว่าผมต้องสื่อสารในฐานะผู้นำ เวลาที่มีใครก็ตามมองมาที่ผม ฟานไดค์ร่ายยาว หงแดงยังสนใจอยู่ไหม เดียโดอาสรายงานว่าโจกินอาเปเดบายประธานสโมสรเรอัลโซเซียดาดยอมรับว่ามีโอกาสสูงมากที่มาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวรับของพวกเขาจะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยกองกลางทีมชาติสเปนวัย ยี่สิบหก ปีพลาดโอกาสที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากปฏิเสธข้อเสนอของทางลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์ที่แล้ว เราจะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งเดียวที่ผมขอจากเขาคือความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อผ่านเข้าไปเล่นในยุโรปและอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน ไม่มีเหตุผลใดที่จะคาดเดาตอนนี้ว่าเขาจะอยู่ต่อหรือไม่ เขามีโอกาสหลายครั้งที่จะย้ายทีม และเขาจะตัดสินใจในสิ่งที่เขาต้องการ เพราะเขาจะมีทางเลือกมากขึ้น ผมไม่รู้ว่ามันยากสำหรับเขาที่จะอยู่ต่อหรือไม่ เราไม่ได้พยายามขึ้นค่าฉีกสัญญา ไม่คิดว่าจะมีการเจรจาสัญญาแบบนั้น มันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นมากกว่า ถ้าเขาต้องการพูดคุยต่อก็จะใช้เวลา ห้า นาทีผมไม่รู้ว่ามันยากหรือเปล่าที่เราจะโน้มน้าวให้เขาอยู่กับเราต่อไป เลวิสตีลจากเมลสปอร์ตรายงานว่าลิเวอร์พูลจะพิจารณาในการขายเจเรลคอนซาปราการหลังดาวรุ่งของพวกเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ต่อเมื่อพวกเขาซื้อกองหลังคนใหม่เข้ามาทดแทนที่เขาได้แล้ว ตามรายงานจากลุยส์สตีลนักข่าวของเดลิเมลระบุว่าอนาคตของกองหลังทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปียังคงไม่แน่นอนในเวลานี้และคงต้องติดตามกันต่อไปว่าอาร์เนอร์นั้นจะยังคงไว้วางใจให้เขาอยู่กับทีมต่อไปหรือไม่และการมาถึงของผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังรายใหม่นั้นจะมีเข้ามาใหม่ด้วยหรือเปล่าในตลาดซื้อขายหน้าร้อนนี้แต่คอนซ่าเองสลอนโซ เมื่อแชมป์พรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า เป็นของลิเวอร์พูลมันไม่เพียงแต่เป็นการสร้างความสำเร็จในการเป็นแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษสมัยที่ ยี่สิบ แต่ยังสร้างรายได้มหาศาลให้สโมสรจนกลายเป็นฤดูกาลที่ทำเงินได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีมอีกด้วย โดยมีการคาดการณ์ว่ารายได้ต่อปีของลิเวอร์พูลจะทะลุ เจ็ดร้อย ล้านปอนด์เป็นครั้งแรกการเติบโตด้านรายได้ของลิเวอร์พูลในครั้งนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งทั้งในและนอกสนามเหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เคยเป็นสโมสรที่มีอำนาจทางการเงินที่สุดเกือบตลอด สามสิบสอง ฤดูกาลที่ผ่านมาถามว่าลิเวอร์พูลจะได้เงินจากแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่าไหร่การกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้งนำมาซึ่งผลตอบแทนจากพรีเมียร์ลีกที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร โดยวัดจากสถิติของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ได้แชมป์ในสองซีซั่นหลังสุดเรือใบสีฟ้าได้เงินจากพรีเมียร์ลีกปีละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปอนด์ซึ่งคาดว่าลิเวอร์พูลจะได้เงินรางวัลในระดับใกล้เคียงกัน ทีมที่คว้าแชมป์จะได้รับ Merit Payment หรือค่าตอบแทนตามผลงานในลีก กล่าวคือเงินที่สโมสรจะได้รับตามอันดับที่จบในตารางคะแนน ยิ่งจบอันดับสูงก็ยิ่งได้เงินมาก ยกตัวอย่างทีมแชมป์จะได้ Merit Payment ที่สูงที่สุด ทีมอันดับรองลงมาก็จะได้น้อยลงตามลำดับ ส่วนทีมบ๊วยก็ยังได้รับเงินส่วนนี้อยู่ แต่ในระดับต่ำสุด นอกจากนี้ยังจะได้รับ Facility Fee หรือค่าตอบแทนจากการถ่ายทอดสด ซึ่งตรงนี้ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่รับสูงสุดจากการถ่ายทอดสดในราชอาณาจักรถึง ยี่สิบเก้า นัด เท่ากับอาร์เซนอล ซึ่งเมื่อรวมรายได้ทั้งหมดลิเวอร์พูลอาจได้เงินจากพรีเมียร์ลีกสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้น นอกจากนี้ยังมีรายได้อื่นนอกจากแชมป์ลีกคือการได้รายได้เพิ่มเติมจากสัญญาสปอนเซอร์ เช่นไนกี้ที่กำลังจะหมดสัญญาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า จะจ่ายโบนัส สอง ล้านปอนด์ให้ลิเวอร์พูลจากการที่สามารถคว้าแชมป์ลีกได้ ถามว่านี่คือปีทองของลิเวอร์พูลใช่หรือไม่ แน่นอนที่สุด และมันไม่ใช่แค่เรื่องแชมป์พรีเมียร์ลีกเท่านั้น แม้ทีมจะผิดหวังจากการตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแชมเปี้ยนลีก แต่การมาถึงรอบนั้นได้ก็ยังช่วยสร้างรายได้อย่างมีนัยสำคัญ การจบอันดับหนึ่งของรอบลีกเฟสทำให้ลิเวอร์พูลได้รับเงินรางวัลประมาณ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ แม้จะน้อยกว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่เข้าผ่านรอบชิงและได้รับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ แต่มันยังมากกว่าที่ได้จากยูโรปาลีกเมื่อปีก่อนอย่างมหาศาล ยูโรปาลีกได้แค่ ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลมีโอกาสกระโดดขึ้นไปติด top five ได้สบายๆ ด้วยผลงานบนสนามที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ทั้งที่เมื่อปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม พวกเขาเคยอยู่อันดับ สิบสอง ใกล้เคียงกับชาลเก้จากเยอรมนี นี่คือยุคทองของลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง ทั้งด้านฟุตบอลและการเงิน หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ